สวัสดีจ้ะพี่น้อง พ้อกับสาวอุบลอยู่นิวซีแลนด์จ้ะใส่ถุงยาง <laughs> ถุงห่อข้าว หมู่ชาลินโทรมาว่าให้มาเอาบักอันองุ่นสุกอีกแน่ว่าซั่นองุ่นสุกงวดที่สองไปตกปลาได้ปลานำพะนะ ปลาดิ หมู่มีปลาฝากก็เลยเฮ็ดอาหารไทยไปฝากหมู่จ้ะสาวอุบลเฮ็ดอัน ลาบไก่จ้ะนึ่งข้าวเหนียวหมู่มักแล้วก็ส้มผักจ้ะมีส้มผักนำ เดี๋ยวพาไปบ้านหมู่เนาะจ้ะเนาะเดี๋ยว
สวัสดีครับ
สาวอุบลให้เบิ่งอันสวนผักจ้ะ ช่วงนี้แดดแล้วกำลัง เริ่มเหี่ยวบ่ปานใด ตะไคร้ อันโตอยู่กระถางเหลืองพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้แดดกำลังสิตาย เนี่ยกะเพราต้นเดียวนี่ ไปพี่น้องจ้ะไปบ้านชาลีนำกันมื้อนี้อากาศดีดีพี่น้อง ทางไปบ้านหมู่เนาะจ้ะเนาะ อากาศดีแฮงเลย ภูเขา สิลมแฮงแหน่จักหน่อยละมื้อนี้ อากาศดีจ้ะ ทางประเทศนิวซีแลนด์น้อยๆเด้อพี่น้องจ้ะ <laughs> สมประเทศละวะประเทศก็บ่ได้ใหญ่ เอาพี่น้องชมบรรยากาศนำกันนะจ๊ะเนาะ นิวซีแลนด์เป็นประเทศที่ภูเขาหลายอีหลีพี่น้อง เดี๋ยว เดี๋ยว
School.
เดี๋ยวพี่น้องนี่บ้านหลังนี้เป็นบ้านหลังแรกของสาวอุบลจ้า มาอยู่นิวซีแลนด์ใหม่ๆบ้านหลังแรกที่สาวอุบลซื้อจ้า อันนี้ก็เป็นโรงเรียนจ้ะ โรงเรียน อำเภอที่สาวอุบลอยู่ ใกล้สิมาฮอดบ้านหมู่แล้วพี่น้อง เบิ่งวิวทะเลเด้อ แถวบ้านเราอยู่คักๆพี่น้องจ้า แถวนี้มีตั้งแต่บ้านเขาเอิ้น holiday home เนาะโอ้ยหลังงามเลย แต่บ้านหลังสวยๆ พี่น้องชมบรรยากาศเนาะจ้ะเนาะ
It's full and tide today.
ช่วงน้ำขึ้นจ้ะพี่น้อง วันนี้อากาศดี แต่ว่าคนก็บ่หลายเท่าที่ควรดอกพี่น้อง ย้อนโรคนี่ล่ะ คนก็บ่ค่อยเที่ยวปานใดจ้า แต่ว่าก็พอมีอยู่
It's a new house there. Oh.
Yeah, that one, the brown one.
Oh, new for me.
พาพี่น้องขับรถเลาะชมวิวทะเลงามๆเนาะจ้ะเนาะ จากวาง อุ๊ยอุ๊ยเป็นตาปิกนิกดีบ่พี่น้อง เข้าท่าอยู่เนาะจ้ะ ต้นไม้ก็ร่มรื่นดีอยู่จ้ะ พี่น้อง 2 อาทิตย์ คืออาทิตย์หนึ่งบ่ ลบมาอีกเบิ่งผักเรากำลังเริ่มงาม
Come and have a look at this.
ผักใส่ก็งาม You got a nice flower here.
Come and have a look it out here.
What's that? What you got to show me? You got new swimming pool.
I bought it from the warehouse today.
From the warehouse. Got swimming pool, very nice. Do your mom bought for you that?
No, Phil.
Oh, Phil bought that. You say thank you to Phil?
No.
No? Why not?
Yeah, you're pretty lucky today, eh? Very, very spoiled today, baby.
Really spoiled. It is.
Hey, Rody.
ชาลินบอกว่ามา
Can I play in it now?
เอาบักองุ่นพี่น้อง องุ่นกำลัง
Okay, just take your shorts off.
สุก
I'm gonna see.
Just take your shorts off. Take your shorts off and you can hop in.
No.
Oh, you're gonna hop in like that, okay. Fair enough.
It's pretty cold.
Yep.
กำลังสุก มาเที่ยวนี่หวานกว่าเก่า
Fresh off the vine, eh?
Take some limes too with you if you want to.
โอเค
There's lots.
โอ้ยส่วนอย่างพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ทำไมจะเกะ
Heaps.
เฮ้ย
Heaps. Just take heaps because there's so many of them. Take as many.
ข้าเปียกเราว่าให้เอาหลายๆพี่น้องเอ้ยเอากินอีกก่อน
Stop it.
โอ้ตัวนี้ก็สุกดีอยู่เลย
Lots and lots and lots. Yeah. Big ones down here.
แต่ว่ามันมีในเด้พี่น้องมันมีในแต่ว่าก็หวาน Pull your bag right up.
Hey.
โอ้ยโอ้ยทำเองก็
Yep. Pull it.
Hot girl, and I'm cold.
แล้ว
You're cold.
Yeah.
ซ่อนอยู่พี่น้อง
Stand in the sun.
Let's go.
Here, look.
I'm wearing my undies.
That's all right. We'll just take this off. <laughs> Well, I'd say you would be wearing your undies, wouldn't you?
What were you doing that?
Right. Come on.
They hiding underneath the right one.
Hiding from the bird. Go from it.
หวานพี่น้องหวานหวาน
Maybe
กำลังสุก
I'll have a look at. For a nice one.
Sweet Isaac.
Yummy.
<laughs>
Some are a bit sour.
โมลูกไส้ลูกไส้โมเห็นเล่าตั้งแต่น้อยๆซ้ำนี่พี่น้องเบิ่งมาตอนนี้สูงเกินเทินแล้ว
What are you doing that for, Brody? You meant to eat it. Eat the grapes.
หวานแน่
Yum. Mm. Nice and hot down here.
You're gonna
Say goodbye, Brody.
say goodbye?
No.
No.
Alright.
Oh, why not? Look at Brendan.
ได้เต็มถุงด้วยพี่น้อง
You got shy.
เต็มถุงเอาเนาะลาพี่น้องไปก่อนนะจ๊ะเนาะพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามบ๊ายบายจ้าบ๊ายชาเลง
Bye.